สวัสดีครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตเพลงพริกขี้หนูนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ชุดด้วยกันนะครับ เต้นทั้งหมด สี่ ทิศนะครับ สี่วอลนะครับ เราจะเริ่มจากขาขวานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสาธิตด้านหน้าก่อน เดี๋ยวจะด้านหลังให้ดูนะครับ ขาขวานะครับ ก้าวขาขวา เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเทิร์นด้วยขาขวา ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้คือชุดแรก ขอมาอีกรอบนะครับ ชุดแรกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชุดที่สองนะครับ ก้าวใช้ขาขวานะครับ เก้า แล้ว side tap ด้วยขาซ้าย หนึ่ง สอง ขาที่สองเปิดนะครับ แล้วใช้ขาที่สอง จังหวะที่สอง ไขว้ด้านหลัง สองแล้ว สาม สี่ ใช้ขาซ้ายไขว้ ห้า หก ขาที่ซ้าย เจ็ด แปด อันนี้คือชุดที่สองครับ ขอใหม่นะ ขอใหม่นะครับ เก้า หนึ่ง สอง ถอย สาม เก้า สี่ ไขว้หน้า ห้า ข้าง หก ถอย เจ็ด แยก แปด โอเคไหมครับ เดี๋ยวขอ หนึ่ง กับ สอง รวมกันนะ ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปนะครับ ชุดที่สาม ใช้ขาขวานะครับ ใช้ขาขวา ชัดช้าๆไปทางด้านซ้ายครึ่งหนึ่ง หนึ่งและสอง ถอยขาซ้ายลงมาด้านหลังแล้วสลับขา สามและสี่ ขอมาอีกรอบนะ ขอมาอีกรอบนะครับ ขาขวานะ ขาขวานะครับ หนึ่งและสอง สามและสี่ อีกสี่จังหวะในชุดที่สาม เดินห้า เดินหก คลิกเจ็ด และแปด อันนี้คือชุดที่สาม ขอชุดที่สามนะ ต่อเนื่องนะคะไป หนึ่งและสอง สามและสี่ เดินห้า เดินหก คลิกเจ็ดและแปด ได้ไหมครับ ขอสามชุดรวมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด สาม อ่ะ เรามาดูจังหวะเปลี่ยนทิศนะ ขาซ้ายคือเปิดอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือขาที่เป็นเนาะ เอามาไขว้ขาขวา หนึ่งย่ำสองย่ำสามตกสี่ยกขา แล้วเปลี่ยนทิศอีกสี่จังหวะย่ำนะห้าหกเจ็ดแปดอันนี้คือทิศที่สองอ่ะดูครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตอนนี้หันหลังให้ดูแล้วนะขาขวาครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแปดที่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองแปดที่สามหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดสามแปดที่สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ที่สุดท้ายครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขอสาธิตด้านหลังอีกหนึ่งรอบสุดท้ายครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งเก้าขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองชุดที่สามหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดชุดสุดท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเคนะครับสี่ชุดนะครับขอบคุณครับ